บึ้ม
สวัสดีครับ คาเดียว
แล้วคึกอะไรกันเบอร์นี้คะ เอออาเข้าไป อาเข้าไปค่ะ
มีคนตาบอด
นะคะ ไม่ได้ออกกำลังกาย
เนี่ยต้องมาดู ตอนไต้หวัน
พี่แอนท่านี้คิดถึงเอโอ
เออ เต้น popping ได้ไหม
Popping คืออะไร Popping Popping
ตัวเนี้ยเนี้ย
เงื้อเงื้อเงื้อ แต่เงื้อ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 
น้ำหายไปไหน
ลำนะลำถวายนาคีเหรอ
จะกลายร่างเป็นงูแล้ว มันเป็นงู ยังไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ดูนะไม่ดู
ขอดูหน้าคนคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องหน่อยครับ
เออคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ครับ ปัดโท
เดี๋ยวกลับไปดูละ
ใช่ไหม ต้องแบบต้องร้องเพลง
ใช่
และเพลงคู่ครองมึงนี่มาจากเรื่องนี้เหรอ
ต้องเบิ่ง ใช่แล้ว100 ล้านวิวครับ ดีใจกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะ
No
ดีใจกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับผม
ครับผม บ้านพี่ อยู่ก็อยู่อุดรใช่ไหมครับหรือเปล่า คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ดีใจมากครับผมฟังเพลงพี่ทุกวันเลยครับผมตอนกลับจากโรงเรียนวันละไม่ต่ำกว่า 3 รอบครับผม
ครับผมแล้วมันก็จะมาเล่นกีตาร์อวดครับว่าเล่นเพลงคู่ครองได้นะฮะ
เออ
เล่นตามพี่เลยครับ
บอกเลยว่าพี่เป็นไอดอลของบูมเลยนะครับผมก็ฝากไปถึงพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับ
แบบเพราะมากเพราะมาก สุดยอดมากครับผม
เขียวเหรอ
สุดยอดมากครับ
สงสัยต้องไป featuring
ไอ้ต้องใส่เสื้อกันฝน
ชอบมากเลยครับผม
เรียบร้อยฮะ ชอบไหมคะถ่ายแฟชั่นวันนี้
ชอบมากครับ
ชอบครับ
สนุก
สนุกครับแอร์เย็นมาก
พี่ๆน่ารักครับพี่ๆทีมงานน่ารักครับ
ครับ
แน่นอน
ครับผม สนุกมากครับ
ปกติใส่ชุดอย่างนี้บ้างไหม
ก็ น่าจะไม่นะครับผม
นี่มันเป็นเดรสนี่นะ
ใช่ฮะ
ชุดคุณแม่
นี่มันคือเดรส
นี่ชุดคนท้องนะครับ
กี่เดือนแล้วคะ ท้องกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ3
3 ปีไม่ ได้เข้าห้องน้ำ เวลาเลอะในเบอร์นี้อะ
เกือบเที่ยงแล้ว
หิวข้าวใช่ไหม
ได้เวลาเติมยัง
เออนึกว่าหิวข้าว
หิวแล้ว
เดี๋ยวข้าวกำลังมาเดี๋ยวข้าวกำลังมา
โอ้โคตรคูล
อยากจะผลักเข้าไปถ่ายด้วย
เอาบ้าง
แฟนคลับทักทายเยอะมากว่าบูมทำไร สดใสจัง
จะเล่นอันนี้กัน เขาจะเล่นอันนี้กันนี่ถ่ายรูปแล้วมันเห็นในนี้
เออ ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยดู
นี่ก็
น้องถ่าย
ถ่ายแฟชั่นไปแล้วก็เล่นกันฝั่งนั้น
เข้ากับเพลงมาก
มันคือเข้าอะไรนี่ใส่ถ่านมากี่ก้อนเนี่ย
อ๋อ220 โวลต์
No no no
อะไร
ไงนะเพลง มีแฟนคลับมองอยู่ข้างนอกด้วย
ได้ได้ได้
ทักทายแฟนคลับนิดนึง
สวัสดีครับ
พูดภาษาอีสานได้ไหม
สวัสดีครับ พี่พูดเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เชื่อ
จริงๆพูดไม่เป็นจริงๆภาคเหนือ
ไหนพี่โชว์หน่อย นครสวรรค์นี่อยู่ภาคไหนนะครับ ภาคเหนือเหรอ
เหนือตอนล่างภาคกลางก็คือกลาง
แล้วพี่พูดเหนือเป็นไหม
ได้เจ้า
กึ่งกลาง
กลางกลาง
ได้เจ้าแค่นี้เหรอ
เจ้า อูแต่เจ้าอูแต่กา
กล้า
กา นี่ไปตากแดดที่ไหนมีกระด้วย
นั่นสิอ๋อไปตากแดดอยู่ค่ายรอดอมาครับ
เออ
ค่ายทหาร
ผมยาวตีฟาร่าได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ นี่ถือว่ายาวแล้วในกองนะครับ
เออ
ยาวที่สุดในกองนะครับผมกองรอย
จริงๆต้องเกรียนกว่านี้ป่ะ
ใช่ครับ
ต้องเกรียนขนาดไหน
ขนาด
แบบ เบอร์หนึ่งเลยป่ะ
ศูนย์ครับ
เบอร์ศูนย์เหรอ
ข้างหน้าเบอร์หนึ่งครับ
ตอนนี้เขาของเหรอหรือว่าไงของเขา
ใช่ก็บอกเขาว่าจะมา kazzmagazine ครับ
No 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 ไม่ธรรมดาธรรมดา
ครับผม
ไปแล้วพอแล้วเลิกไลฟ์
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
อย่าลืมกินข้าวเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวไม่มีแรง
ส่งจูบสักทีสิ
พี่ส่งจุ๊บหน่อย
อ่ะ
บูมส่งจูบหน่อย
พี่ตองส่งจุ๊บหน่อย
ไม่
จุ๊บจุ๊บ
เกลียดการทำอะไรอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ